สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวนะคะ นอกสถานที่ค่ะ ขับจากเชียงใหม่ลงใต้ค่ะ ตอนนี้อยู่ลำปาง ห้างฉัตร โด วิถีคนกินเจ พี่มังสวิรัตดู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 ห่อข้าวมากินดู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 นางน้อย เอา <laughs> ห่อข้าวมากิน <laughs> ไม่ได้ประหยัดนะ หากินกับเขาไม่ได้ไง ก็เลยต้องห่อข้าวมากิน นี่จ้ากำลังนั่งกินข้าวอยู่นี่ จากเชียงใหม่ไปพะงันค่ะ นักดนตรีพเนจรค่ะ อ้าว
ปังค่ะ
ถึงไหนคะเนี่ย
ไม่รู้
<laughs> ขับมาถึงไหนแล้ว
เถินเส้นเถิน
ออกจากบ้านตั้งแต่6 โมงลงเถินแล้วนี่
เออเล่นลงเถิน
ลงเถินแล้ว
เส้นระหว่างลำปางเถินตาก
ลำปาง ไม่รู้อะถึงไหนค่ะกำลังจะหา
ตาก ยังไม่ถึงตากถึงเถินอยู่
อ๋อ อันนี้ด่านไหนก็ไม่รู้
เนี่ยอำเภอเถิน
โอ้ไม่ได้เอาเถิน
อำเภอเถิน
คืออะไรลำปางอยู่เหรออำเภอเถิน
อำเภอ เป็นที่ลำปาง
เถินค่ะเถินเถินเถิน
100 เมตรเลี้ยวซ้าย
400 เมตร
กำลังหากาแฟค่ะ หาร้านกาแฟ เที่ยวหลายจังหวัดเลยนะเจ้า ออกตั้งแต่6 โมง เช้า ร้านกาแฟ กาแฟจบ ตบด้วยน้ำเอนไซม์ของเราค่ะ นี่ค่ะ คนขับค่ะ คนขับ อันนี้คือเป็นคนทำนะคะในคนทำอีแม่นี่ไม่ได้ทำนะคะ อีแม่นี่เป็นคนในนี่เฉย นี่ค่ะน้ำเอนไซม์
สรุปฉันต้องมาทำอะไรกันใช่ไหม วัน ลิ
ถึงไหนไม่รู้นะจ๊ะ แต่รู้ว่าสวย ใน เข้าเขตอะไรวะเนี่ย
เลี้ยวซ้ายเพื่อวิ่งบนถนน
กำแพง หนทางนี้ยังอีกยาวไกล เหนียวเหนียวนี่
กิโลเมตร
ถ่ายไม่ทันครับ
มีนกอยู่ด้วย อ่า ริเวอร์ไซด์